ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับแทรกเตอร์โดม Channel นะครับ วันนี้มาอัดฟางครับแต่ว่า ไม่รู้ว่า อยู่แปลงไหนนะฮะตัวผมนี่แหละไม่รู้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอชมตอนอัดได้เลยนะครับตอนนี้ก็ลม ก็ไม่ถือว่าแรงนะครับก็กำลังเย็นดีนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนอัดนะครับ <coughs> ผมถอดสติกเกอร์แล้วนะครับเนี่ย ก็ดูโล่งดีนะครับเดี๋ยวก็จะสั่งมาใส่อีกทีแหละครับนะ อ่าแล้วครับคุณผู้ชมครับ มันก็ใกล้จะถึงฤดูไถแล้วนะครับแต่ว่าก่อนฤดูไถรถผมก็จะได้ไป อัดฟางนาปังอีกนะครับ นะก็ยังไม่ได้ไถเลยนะครับแต่ว่าไปอัดนาปังผมก็ไม่น่าจะได้ค่อยถ่ายทำคลิปนะครับ อืม โอ้เสียงดังแรงมากครับ ฟางก็ ไม่เชิงว่าจะยุบแล้วนะครับเนี่ยก็ยังฟูๆอยู่นะครับ อ่า แบบนี้ก็ อูก็ ยังไงล่ะ ก็พอพอได้อยู่นะเพราะว่ามันเกี่ยวตอนเปียกๆอะเนาะ มันก็ไม่เชิงว่าจะเละขนาดนั้นนะครับ นี่แหละจุดดีของ เอช บี หนึ่งสามห้า คือเวลาเราเล่นฟางสูงฟางต่ำเราเล่น เราเล่น control ได้นะฮะ ยัง โอ้โห เก็บขยะขึ้นมาละ ไป เล่น control ง่ายนะครับตัวนี้ ต้อง warm กันฮะ ว่าระบบโอเคหรือเปล่านะครับ ถอดสติกเกอร์ออกแล้วก็ไม่สวยเลยเนาะ ผมจะสั่งตัวใหม่มาใส่นะครับ โอ้โห <laughs> ใส่เกียร์สามสงสัยไม่ดูครับ ไปใส่เกียร์ ไฮสามนี่ โอ้วัวตื่นอยู่นะ มันจะวิ่งไล่ชนผมหรือเปล่า ก็ตื่นนะมันไม่เคยเห็นเนาะ ก้อนแรกอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า แปลงนี้อาจจะไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่าฝุ่นคลุ้งเลยฮะ หมวกผมก็ไม่ได้ใส่ ใส่แต่หน้ากากนะครับ แปลงใหญ่อยู่นะครับแปลงนี้ นี่อย่างนี้ก็ ก็มีดำแล้วเป็น ส่วนน้อยแหละฮะ โอ้แปลงนี้ใหญ่มากครับคุณผู้ชม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวฟางหลุดครับ แต่ว่าผมจะยังไม่บอกหรอกมันจะหลุดเป็นบางส่วนนะครับ ถ้ามันหล่นอย่างนี้ก็คือมันแตกไปเลย ไปเลยไปเลย ไปไป ไปเลยไปเลย ไป แกมองเห็นตัวนี้ไง แกคิดว่ามันแตกทุกก้อน มันก็จะเป็นนั่นแหละก้อนแรกก้อนสองมักจะมีปัญหานะครับไม่ต้องตกใจนะครับ นะ ผมก็ตกใจอยู่ตอนแรกนะครับ นะ มันทำมาก็ชินนะครับถ้าทำทุกวันนี้ก้อนแรกก้อนสองไม่มีปัญหาครับไปได้สบายนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเตะอันนี้เข้าก่อนนะครับเตะฟางเข้าร่องตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะมาวิ่งรอบสองนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยชมอีกทีครับ แอล ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โน่น วิ่งผ่านทางครับ น่าจะเป็น แอล ห้าศูนย์ นะฮะ อะไรฮะ เป็นอะไรเนาะ อ๋อปิดวิดีโอนะครับ มันเละจริงๆนะครับตรงนี้ โอ้โห รถเกี่ยวทำไมมันจริงๆรถเกี่ยวมันต้องวิ่งไปสุดนู่นเลยนะฮะให้มันไปเละอยู่จุดนู้นเลยนะครับ เนี่ยรถเกี่ยวมันมาเลี้ยวตรงกลางนะฮะ นะ ตอนไถก็ลำบากนะครับ มันได้ลำบากแต่ตอนมาอัดฟางนะครับ รถเกี่ยวมักง่ายครับสมัยนี้ เอ๊ะทำไมฟางก้อนนี้เป็นอย่างนี้ฮะ แสดงว่าเกลียวไม่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก้อนต่อไปนะครับ รู้สึกว่าถ้าการแบบทางนึงเบี้ยวทางนึงไม่เบี้ยวก็คือ มัน เกลียวเกลียวความแน่นไม่ตรงกันนะครับ แต่ว่าผู้มันแน่นมากกว่านี้ ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ขนาดผมยังมองไม่ค่อยเห็นเลย นะครับ ถ้าไม่ได้ไม่ได้ ก็ทีนี้ก็วนวนไปตรงนั้น แล้วก็มาต่อร่องนี้นะครับ แล้วแต่สเต็ปใครอยากจะอาบแบบไหนนะครับ โอ้แต่ว่าฟางสวยมากนะครับฟาง สวยอยู่นะครับ อัดออกเนี่ยมันก็ไถง่ายนะครับบางครั้งนะ ไม่ใช่บางครั้งหรอกเกือบจะทุกครั้งมันก็จะ เวลาไถแล้วก็จะได้ไถแค่ตอซังกบตอซังนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาไม่เผานะครับมันจะไถตัวนี้บางครั้งมันไถไม่เข้านั่นไปอัดฐานก่อนนะครับ มีตัวนี้มาอัดออกก็ดีนะครับ บางที่ผมไปซื้อเอาพ่อผมไปซื้ออะไรนะครับซื้อฟางเข้าไปเนี่ย แปลงนี้อย่าเอออย่าเพิ่งไถนะผมเอาฟางก็อย่างนี้นะ นะ โอ้อีแต๊กเกี่ยวอ้อยมากนะฮะ เส้นนี้ ทางผ่านถือว่าเยอะอยู่นะครับ เอ้ยไม่ใช่รถผ่านถือว่าเยอะอยู่ไหม นะครับ โอ้โห ไม่รู้ผมไม่ได้มองก้อนอีกก้อนนะ ไม่รู้หัวมันจะเบี้ยวหรือเปล่าหัวมันเบี้ยวนะครับ หัวเบี้ยวคือ เดี๋ยวสักครู่ผมก็จะไปนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าหัวมันเบี้ยวซ้าย ก็คือเราต้องตึงตึงข้างขวาเข้าอีกนะครับ โอ้โห หนักอยู่นะครับเนี่ย แก่ไปแค่นี้ก็ได้เงินเยอะแล้วคุณผู้ชม นิดเดียวนะ อ้อยสมัยนี้ราคาแพงนะครับ มันก็แปลกนะครับเนี่ยครอบครัวผมในปีนี้อ้อยแพงไม่ได้ปลูกอ้อยครับคุณผู้ชมปกติปลูกนะอ้อยนะ เดี๋ยวผมจะไปตึงเกลียวก่อนนะครับ นี่ครับ เจ้าของนามาแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะไปปราศัยกับเจ้าของนาครับ รู้สึกว่ามันหัวเบี้ยวๆเป็นบางก้อนหรือแม่งเนาะ นะครับ โอ้โห ผมลืมนับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเวลาไปนับก่อนนะคุณผู้ชมครับตัวนี้รู้สึกว่าเหมือนมีลูกนะครับ ปารมกับเจ้าของนาครับ โอ้เมื่อกี้นี่ผมลืมนับผมนึกว่าผมตั้งผมนึกว่าเขามาตั้งเกียรติไว้เป็นศูนย์ศูนย์ ที่ไหนได้มันตั้งมั่วอะไรก็ไม่รู้ แบบนี้ก็คือตกแล้วเนี่ย นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็ได้หลายก้อนนะครับคุณผู้ชม เยอะมากๆนะครับ ก็อัดไปเรื่อยๆแล้วฮะ ก็มีเชือกขาดบ้างอะไรบ้างมันตึงเกินไปนะครับ มันแน่นอะ ทีนี้ก็วิ่ง โอ้กลางตัวนี้ครับ จะหมดแปลงนี้ละมันก็เป็นแปลงเดียวกันแหละต่อไปแต่ว่ามันไม่มีฟางนะครับ เพื่อนจะเอาหนึ่งพันบาทเงินนะผมอัดก้อนละสิบห้าบาทใช่ไหมล่ะก็จะได้ประมาณหกสิบหกก้อนหกสิบก็อัดไปเลยหกสิบเจ็ดหกสิบแปดก้อนนะครับ คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นะ อีกประมาณสองสามร่องตรงนี้ก็ไม่น่าอัดได้นะครับเพราะมันอือหือรอยรถเกี่ยวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแทรกเตอร์โดมด้วยนะครับ กดติดตามผมหน่อยนะครับสำหรับใครกดเข้ามาดูก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมก็ตื้นตันใจอยู่นะที่คุณผู้ชมเข้ามารับชมคลิปของผมเนี่ยตื้นตันใจทุกคนนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีใครบ้างนะครับแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมผมนะครับ ก็ผมมีสาระมีคลิปอะไรดีๆผมก็จะพยายามอัพ อ่าให้คุณผู้ชมดูนะครับยิ่งฤดูไถนาเนี่ยอาจจะไม่ได้อัพแต่ว่าผมก็จะพยายามหาเวลามาอัพเวลาเอ้ยมาอัพคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็ สวัสดีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ